บทสวดมนต์ที่วิเศษที่สุด ทำให้เกิดพลังเย็น หลวงพ่อพุธ ท่านบอกว่าบทนี้เท่านั้น พลังของพระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ พลังพรหมวิหาร นี่แหละสำคัญมากที่สุด ทำให้เกิดพลังเย็น เป็นไปเพื่อผูกมิตรไมตรี กับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงได้ดี ให้ทุกคนจำเอาไว้นะ สวดมนต์ให้เย็น โดยหลวงพ่อพุธ ฐานิโย มีดังต่อไปนี้ บทสวดมนต์ที่วิเศษที่สุด หลวงพ่อพุธ ฐานิโย วัดป่าสาลวัน จังหวัดนครราชสีมา บทสวดมนต์ที่เราควรยึดเป็นหลักปฏิบัติ ดอกไม้ ธูป เทียน บูชาพระพุทธรูป สำรวมกาย จิตใจให้สงบ รวมเป็นพลังสมาธิ มีสติ ตั้งมั่น ตั้งใจกล่าวคำดังนี้ บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง ปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง ปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง ปูเชมิ นี้เป็นคำบูชาพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เพื่อโน้มน้าวจิตใจเราให้มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ อันดับต่อไปก็คือ บทกราบพระรัตนตรัย อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ ต่อไปก็สำรวมจิตใจให้แน่วแน่ต่อคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ กล่าวนะโมสามจบ ดังนี้ บทนมัสการพระรัตนตรัย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปสำรวมจิตใจเพื่อสวดบทอิติปิโส บทอิติปิโส คือบทสรรเสริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ ดังนี้ บทสรรเสริญพระพุทธคุณ อิติปิโส ภควา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัตถา เทวมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ กราบ บทสรรเสริญพระธรรมคุณ สวากขาโต ภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ กราบ บทสรรเสริญพระสังฆคุณ สุปฏิปันโน ภควะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภควะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะบุคลา เอสะ ภควะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลี กรณีโย อนุตตรัง บุญญเขตัง โลกัสสาติ กราบ อันดับต่อไป เราตั้งใจเจริญพรหมวิหาร บทเมตตาตนเองและสรรพสัตว์ บทแผ่เมตตาให้ตนเอง Ahaṃ sukhito homi ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Ahaṃ niddukkho homi ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ Ahaṃ avero homi ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร Ahaṃ abyāpajjho homi ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง Ahaṃ anīgho homi ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ต่อไปนี้สวดบทกรุณา ปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ด้วยกันทั้งสิ้น สัพพะทุกขา ปมุจจันตุ จงพ้นจากทุกข์เถิด บทมุทิตา ยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ด้วยกันทั้งสิ้น มา ลัทธะ สัมปติโต วิมุตจันตุ ต่อไปนี้สวดบทอุเบกขา สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ทั้งสิ้น กัมมัสกา เป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กัมมทายาทา เป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนิ เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด กัมมพันธุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสารนา เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมัง กริสสันติ กระทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวา ปาปกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสะ ทายาทา ภวิสันติ จักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น กราบ สาธุ นี้คือยอดแห่งบทสวดมนต์ ให้ทุกคนพยายามท่องจำให้ได้ แล้วพยายามสวดทุกๆวัน ทั้งเวลาเช้า เวลาเย็น สวดมนต์บทเหล่านี้ด้วยความตั้งใจ สำรวมกาย ทำจิตใจให้สงบ ตั้งมั่น สวดบทนี้อย่างแน่วแน่ สวดทุกวันอย่างต่อเนื่อง เพราะเนื่องจากพระคาถาอิติปิโส พระคาถานี้อานุภาพยิ่งใหญ่มาก อานิสงส์ยิ่งใหญ่เหลือล้นนั่นเอง เมื่อสวดตามนี้เสร็จแล้ว จะนั่งสมาธิภาวนาก็นั่งต่อไป ก่อนลุกจากนั่งสมาธิให้เราน้อมจิตใจอธิษฐานถึงบุญบารมีที่เราปฏิบัติมา โปรดช่วยดลบันดาลให้ดวงชะตาชีวิตของข้าพเจ้าดีขึ้น ชนะปัญหาทั้งหลายได้ด้วยดี ให้ชีวิตของข้าพเจ้าพบความสุข ประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นด้วยเถิด และข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวร ขอให้มารับส่วนบุญที่เกิดจากการปฏิบัติของข้าพเจ้าครั้งนี้ด้วยเถิด กราบ สาธุ ฉะนั้นจำไว้ว่าบทสวดมนต์ที่วิเศษที่สุดคือพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แล้วก็แผ่เมตตา พลังพรหมวิหารนี่แหละสำคัญมากที่สุด ทำให้ผู้สวดเกิดพลังเย็น เพื่อผูกมิตรไมตรีกับสิ่งต่างๆ กับสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ได้ดี ทางตรงกันข้าม สวดมนต์อันใดที่มีแนวโน้มไปในทางไสยศาสตร์ มนต์อันนั้นจะทำให้จิตร้อน เพราะมันมีพลังร้อน ส่งผลทำให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวาย พานหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน โดยมีเรื่องที่เกิดขึ้นเล่าว่ามีนายคนหนึ่งมาหาหลวงพ่อ เมื่อ 2-3 วันนี้เอง เข้ามาปรึกษาว่าทำไมผมยิ่งสวดมนต์ขยันสวดมนต์สวดคาถา หลายคาถาหลายๆจบและสวดได้หมดทุกตัว ผมนั่งสวดมนต์อยู่เป็นชั่วโมง2ชั่วโมง ยิ่งสวดมนต์ไปเท่าไหร่ แทนที่ว่าจิตใจมันจะเย็นลง มันกลับทำให้ร้อน นอกจากมันจะทำให้ร้อนแล้ว ผมกับภรรยาของผมต่างคนต่างสวดเก่งเหมือนกัน แต่พอออกจากห้องพระมาแล้ว หาเรื่องทะเลาะกันทุกที ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น หลวงพ่อท่านจึงบอกว่าบทสวดมนต์มันอาจจะมีแนวโน้มไปในทางไสยศาสตร์ พวกไสยศาสตร์นี่แหละ ถ้าสวดมากๆเข้า เกิดมีอาถรรพ์ เป็นพลังมนต์ครอบคลุมจิตใจ มนต์ไสยศาสตร์ทำให้เกิดพลังร้อน เมื่อเกิดพลังร้อนแล้ว มันก็อยากจะลองของ ในเมื่อหาใครที่จะมาเป็นคู่ปะทะทะเลาะไม่ได้ ก็ทะเลาะกันเองคนบางคนสวดมนต์ทางไสยศาสตร์ ยิ่งสวดมากเท่าไร จิตใจก็ยิ่งโหดเหี้ยม แล้วก็มาทุบตีเมียของตนเอง อันนี้มันเป็นเพราะพลังมนต์ไสยศาสตร์ดลบันดาลให้เป็นไปเช่นนั้น มนต์อันใดที่มีแนวโน้มไปในทางไสยศาสตร์ มนต์อันนั้นย่อมส่งผลทำให้จิตร้อน เพราะมีพลังร้อน แต่ถ้าเป็นพลังของพระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ พลังพรหมวิหาร นี่แหละคือสุดยอดประเสริฐสูงมากที่สุด ทำให้ผู้สวดเกิดพลังเย็น เป็นไปเพื่อผูกมิตรไมตรีกับสิ่งทั้งปวง ลดความเดือดร้อน วุ่นวายใจ ไม่พานหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง เกิดมีแต่ความรัก เมตตา กรุณา ทำความดีต่อกัน สงบร่มเย็น มีความสุข และชีวิตก็มีความเจริญ รุ่งเรือง เพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกด้วย เพราะฉะนั้นให้ทุกคนจำเอาไว้นะ หลวงพ่อพุธ ฐานิโย วัดป่าสารวัน จังหวัดนครราชสีมา ขอน้อมก้มกราบ พระคุณ ครูบาอาจารย์ กราบ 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 สาธุ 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 ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ